อยู่ในคอเนี่ยคุณลุง
ทองแดงห้าเงินหนึ่งนวะหนึ่ง
สวัสดีครับสวัสดีทุกๆทท่านนะครับมาพบกันอีกแล้วนะฮะก็วันนี้นะครับจะพาไปเช่าวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยนะฮะจะเป็นรุ่นรวยพันล้านนะครับก็นัดกับคุณลุงไว้คุณลุงก็ทำงานรถเคลื่อนที่นะครับตกลงไว้ที่ สามหมื่นสามพัน ก็ จะขอลดคุณลุงครับเพราะว่ามัน ไปยากแล้วนะฮะถ้า สามหมื่น ก็ คงจะดีฮะ โอเคครับไปกันครับ
ยกสายมาจุ๊บท่อ
โอเคครับตอนนี้รอคุณลุงอยู่นะฮะ
เดียว ครับผม
อยู่ไหนเนี่ยอ้าวคุณลุงสวัสดีครับผมผมขออนุญาตดูพระหน่อยนะครับ
ครับผม ครับผม
นี่คุณลุงเปิดให้ดูเลย โอ้ย นี่ เป็นรวยพันล้านปีห้า นะครับเนื้อทองแดงคุณลุงได้มานานหรือยังครับ
ผมจองมาครับผม
อุ้ย ได้ราคาพัดเลยลุง
ครับ
โอ้ราคาพัดสองร้อยนะครับ
ครับผม
โอ้โหลุงได้กำไรกี่เท่าเนี่ย ผมขออนุญาตจับดูหน่อยนะครับ
ครับผม
อ่า คุณลุงก็เป็น เอฟ ซี ผมใช่ไหมครับ
ครับผมครับผม
คุณลุงเป็น เอฟ ซี ของผมนะฮะของช่อง YouTube นะครับออัน นี่ครับโอ้โหสวยเลย ราคาวัดสองร้อยนะลุง เอาโอ้โหมาปล่อยผมสามหมื่นกว่านะเนี่ย พร้อมกล่องนะครับ โอ้ยสวยมากเลยเนี่ย ได้ได้มาปีห้าใช่ไหมลุง
ห้าห้าครับ
ลุงถือไว้ก่อนนะฮะวันนี้มาคนเดียวนะครับ
ครับผม
ตากล้องไม่มา ดูกล่องครับกล่องใหม่ๆเลยครับกล่องเนี้ยคุณลุงเก็บไว้อย่างดี คุณลุง
ผมฝังไว้กลัวหน้ามันจะสึกไง
ใช่ครับดีแล้วครับ คุณลุงได้มากี่องค์ครับเนี่ย
ทองแดงห้าเงินหนึ่งนวะหนึ่ง
โอ้โหเงินนะครับเนื้อเงิน
ลงยาน้ำเงิน
ได้มาหนึ่ง
หนึ่ง
โอ้โห ได้มาราคาวัดทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
นี่ครับโอ้โหได้กำไรกี่เท่าเนี่ยแล้วปล่อยไปหมดหรือยังครับคุณลุง
ยังครับ
ดูฮะ นี่ครับจะเป็นทองแดงรมดำนะครับที่คุณลุงได้มาได้มาในราคาวัดนะฮะปีห้าห้านะครับ คุณลุงก็เก็บไว้ตั้งแต่ปีนั้นเลยนะครับ สภาพเหรียญเรียบร้อยดีฮะเนี่ย ทองแดงสี่ใช่ไหมครับ
ครับ
ได้มา
ทองแดงห้า
ทองแดงห้านวะหนึ่งเงินหนึ่ง
เงิน
อยู่กับลุงทั้งหมด
เหลือทองแดงสอง
อ๋อก็ทยอยแบ่งแบ่งไป
ทยอยทยอยครับผม
ผมเห็นอะไรอยู่ในคอเนี่ยคุณ
นี่มันรุ่นอายุยืนครับผม
ขออนุญาตชมหน่อยนะครับ
ครับผม
อันนี้เป็นเนื้อ
นวะหน้ากากเงิน
นวะหน้ากากเงินอันนี้คุณลุงแขวนห้อยประจำตัว
ครับผม
อันนี้ครับ
หลวงพ่อกวยหลวงปู่ทวด หลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอก
อ๋อ โอ้โห อันนี้คือห้อยประจำตัวตลอดเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
อันนี้หลวงพ่อกวย
ครับ
คุณลุงเป็นคนที่ไหนครับ
อยุธยา
เอาโหอยุธยาอย่างนี้ก็
ครับผม
หวานสิครับ
น้ำท่วมน้ำท่วมเลยก็
โอ้
เอามาหน่อย
นี่ครับ โอ้โหปีห้านะฮะก็ นี่ดูกล่องครับ ถ้า ยังไงถ้าจะปล่อยก็บอกผมอีกนะครับลุง
ครับผมครับครับแน่นอน
เออแน่นอนนะครับก็เอฟซี
ครับ
ผมนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตโอนนะครับคุณลุง
ครับผม ครับครับครับ
โอเคครับนี่ฮะก็ได้เช่าหากับคุณลุงนะครับ วันนี้รวยพันล้านทองแดงนะฮะโอเคครับผมก็วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณลุงด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับผม